ตอนนี้ขบวน 4345 นะครับ ก็มาถึงสถานีมหาชัยแล้วนะ เจ้า NKF 1201 นะครับ ก็วันนี้พ่วงทำขบวนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปชมด้านในนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงสีนะครับ จากสีเดิมนะครับเป็นสีเทานะก็เปลี่ยนเป็นลายฟ้าสีเงินครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนฮะ กลับแล้วเหรอ โอ้มีไฟห้องน้ำนะครับนะสวยงามนะ เป็นชักโครกนะครับตอนนี้ โอ้อ่างล้างหน้าใช้ได้นะครับ เปลี่ยนพื้นใหม่นะครับ เปลี่ยนอะไรใหม่หมดเรียบร้อยนะ เบาะก็เป็นเบาะนวมเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนจากเบาะพลาสติกนะ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดพัดลมนะแบบใหม่ ก็มีการฟิตเครื่องใหม่นะครับทำใหม่ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปด้านบนอีกรอบนะครับ เมื่อกี้พี่พนักงานมาทำความสะอาดนะ ตอนนี้ผมก็มาส่องภายในด้านในห้องขับนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งช่างเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข number นะครับ ด้านท้ายก็ทำใหม่หมดเลยนะ สีสันสวยงามนะครับ เสียดายนะ เมื่อวานผมไม่ได้มาถ่ายนะครับ เนื่องจากว่าผมไปถ่ายที่ศาลายามานะ ก็ทำให้ไม่ได้ยินเสียงหวีดนะครับ ก็เดี๋ยวรอโอกาสสักพักนะครับ น่าจะได้มานำขบวนนะ วันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาถ่ายตอนนำนะฮะ ฟังเสียงหวีดนะครับ พี่ใหญ่ของสายมหาชัยนะครับ คันแรกของรุ่นนะ